สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทอง เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับ
การเติบโตในส่วนของสินเชื่อเนี่ยจะสูงกว่าหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา อัตราดอกเบี้ยณวันนี้เนี่ยไม่น่าที่จะขึ้นไปกว่านี้แล้ว
มีนวัตกรรมการเงินใหม่ๆออกมาเป็นทางเลือกเพื่อจะระดมเงินด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เป็นรูปแบบไหนครับ
ก็อย่างที่เรียนนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้าน
ครับ
การใช้เงินเนี่ยนะครับพฤติกรรมการใช้เงินควรจะสอดคล้องกับรายรับนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเมื่อมีรายรับเข้ามาเนี่ยควรจะมีการเก็บออมเพื่ออนาคตแล้วก็เพื่อต่างวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับการออมเงินเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเก็บได้ไม่พอกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น